เรียกได้ว่าช็อกทั้งประเทศหลังนางเอกสาวชื่อดังพิงกี้สาวิกาชัยเดชและคุณแม่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำหลังศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัวคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงและมีความเสียหายมากทำให้พิงกี้และคุณแม่ต้องเข้าไปนอนในคุกทันทีเรื่องของเรื่องคือนายอภิรักษ์โกธิเจ้าของบริษัท Forex ทรี ดี ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้เปิดบริษัทรวบรวมเงินลงทุนโดยบอกว่าจะเอาเงินลงทุนซื้อขายเงินตราต่างประเทศแล้วนำกำไรมาแบ่งให้กับผู้ลงทุนและผู้ที่ชักชวนคนมาร่วมลงทุนก็จะได้เปอร์เซ็นต์อีกเหมือนแชร์ลูกโซ่ซึ่งช่วงแรกก็จะจ่ายเงินปันผลล่อเหยื่อให้ติดกับก่อนที่จะเบี้ยวไม่จ่ายจนมีผู้เสียหายเกือบหมื่นคนความเสียหายหลายพันล้านบาทแล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับนางเอกสาวพิงกี้จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าเส้นทางการเงินของพิงกี้และครอบครัวเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยก่อนหน้านั้นพิงกี้ได้ร่วมออกงานอีเวนต์ของนายอภิรักษ์หลายครั้งส่วนพี่ชายของพิงกี้เป็นกรรมการอยู่ในบริษัทของนายอภิรักษ์โดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาพิงกี้พี่ชายและคุณแม่สามข้อหาคือ หนึ่ง ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน สอง ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และ สาม ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซึ่งทั้งสามก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ โดยบอกว่าเธอก็ตกเป็นเหยื่อและได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน ดี เอส ไอ เปิดเผยว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มล่าสุดนี้เป็นกลุ่มผู้ต้องหาที่มีพฤติการแบ่งหน้าที่กันทำ เช่นการร่วมลงทุนหรือชักชวนให้มีผู้เข้ามาร่วมลงทุน โดยในส่วนของดาราสาวพิงกี้จากข้อมูลพบว่ามีหลักฐานยืนยันได้ชัดว่าเซ็นสัญญาร่วมลงทุนกับกลุ่มผู้บริหารและชักชวนผู้ร่วมลงทุนโดยรู้จักและเข้าร่วมกับกลุ่มผู้บริหารซึ่งเธอได้รู้จักผ่านทางพี่ชาย ในเรื่องของการควบคุมตัวพิงกี้และครอบครัวล่าสุดอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้แยกผู้ต้องหาหญิงไปไว้ที่ทัณฑสถานหญิงกลางส่วนผู้ต้องหาชายไปอยู่ที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานคร ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะพาเข้าสู่แดนกักเพื่อสังเกตการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรการการป้องกันโดยมีกำหนดต้องกักตัวอย่างน้อย ห้า วันระหว่างนี้ไม่อนุญาตให้ทนายความหรือญาติเข้าเยี่ยมพิงกี้กับแม่มีความเครียดเล็กน้อยมีการพูดคุยให้กำลังใจกันตลอดเวลาและนอนหลับในช่วงสองทุ่มส่วนเช้าวันนี้ทั้งสองมีอาการเครียดลดลงสามารถรับประทานอาหารได้ทั้งนี้หากพ้นระยะกักตัวแล้วเจ้าหน้าที่จะนำผู้ต้องหาเข้าสู่แดนแรกรับโดยเรือนจำมีการเตรียมผู้ต้องขังพี่เลี้ยงเพื่อคอยดูแลสภาพจิตใจของพิงกี้และคุณแม่แล้ว เรื่องแชร์ Forex ทรี ดี ล่าสุดมดดำคชาภาบอกในรายการแฉว่าคนบันเทิงโดนกันเยอะจ๊ะนงผณีโดนไป ยี่สิบ ล้าน พิงกี้เป็นดาราก็น่าจะให้ไปหาคนมาร่วมลงทุนแรกๆก็จะได้เงินคืนกันขณะที่พิงกี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าเจอพิษ Forex ทรี ดี จนต้องเริ่มขายของออนไลน์เพราะเงินเก็บ สามถึงสี่ ปีหมดไปกับการลงทุน Forex แล้วพิงกี้บอกว่าโดนไปเยอะเงินเก็บไม่คิดให้ดีลงหมดหน้าตักเลยพังทลาย นอกจากพิงกี้แล้วล่าสุดอัยการยังเห็นว่านอกจากผู้ต้องหาหลายสิบคนแล้วยังมีผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดอื่นอีก สิบหก คน ในจำนวนนี้คาดว่ารวมถึงดีเจแมนและใบเตยสุธีวันด้วย โดยได้ประสานหนังสือไปยัง ดี เอส ไอ ให้ไปติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งทาง ดี เอส ไอ อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ซึ่งก่อนหน้านั้น ดีเจแมนและใบเตยได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องไปแล้ว หลังมีภาพ ดีเจแมนนั่งประชุมกับนายอภิรักษ์นั่นเอง